สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเอ่อวันนี้มีข่าวเตือนภัยสำหรับคนใช้ gadget กันอีกครั้ง ดูเหมือนช่วงนี้ข่าวเรียกคืนสินค้าเทคโนโลยีมีมาเรื่อยๆเลย ล่าสุดนี้เป็นคิวของ Power Bank Anker ครับ แบรนด์ยอดฮิตเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะใช้อยู่ หรือกำลังเล็งๆอยู่เลยนะคะ
ครับผม ข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้มาจาก The Verge วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ เขาบอกว่า Anker ประกาศเรียกคืน Power Bank เพิ่มอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอคะ เหมือนเพิ่งมีไปไม่นานนี้เอง
ใช่ครับ ครั้งนี้เพิ่มอีก ห้า รุ่นเลย ถือเป็นรอบ สอง ในเดือนนี้แล้วนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อย ว่ารุ่นไหนโดนบ้าง แล้วมันอันตรายยังไงทำไมเป็นอีก และคนที่มีอยู่ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ สำคัญเลยค่ะ
โอเค รุ่นที่กระทบครั้งนี้นะครับ มีเอ่อ Anker Power Bank สอง รุ่นคือ เอ หนึ่งสองห้าเจ็ด กับ เอ หนึ่งหกสี่เจ็ด
อืม เอ หนึ่งสองห้าเจ็ด กับ เอ หนึ่งหกสี่เจ็ด นะคะ
ครับ แล้วก็มี Anker MagGo Power Bank รุ่น เอ หนึ่งหกห้าสอง
อ๋อ แมกโกด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ Anker Zolo Power Bank อีก สอง รุ่นคือ เอ หนึ่งหกแปดหนึ่ง กับ เอ หนึ่งหกเก้า ครับ
ค่ะ รวมเป็น ห้า รุ่นพอดี
ครับ ใครมีอยู่ลองพลิกพลิกดูหมายเลขรุ่นที่ด้านหลังหรือข้างๆ เครื่องได้เลยนะครับ แล้วเอ่อความเสี่ยงที่ว่านี่มันร้ายแรงแค่ไหนครับ
คือความเสี่ยงที่เขาระบุมานี่ก็น่ากังวลอยู่นะคะ แบบว่ามีความเป็นไปได้ที่แบตเตอรี่ข้างในมันจะร้อนเกินไป
ร้อนเกินไป
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ามันร้อนมากๆ ก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องมันละลายได้เลย มีควันขึ้นมาหรือถ้าแย่ที่สุดก็คือไฟไหม้ได้เลยค่ะ
โอ้โห ไฟไหม้เลยเหรอครับ
ค่ะ อันตรายเหมือนกันนะคะ
แล้วทำไมถึงเป็นอีกแล้วล่ะครับ สาเหตุคืออะไร
สาเหตุที่ Anker เขาแจ้งมาก็ยังเป็นเรื่องเดิมเลยค่ะ คือเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งมาจากซัพพลายเออร์เจ้าเดิม เจ้าเดียวกับที่ทำให้ต้องเรียกคืนรุ่น เอ หนึ่งสองหกสาม ไปรอบก่อนนะคะ
เอาเจ้าเดิมเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การที่มันเกิดซ้ำนี่ก็น่าคิดนะคะ มันอาจจะแบบว่าชี้ให้เห็นว่าการควบคุมคุณภาพชิ้นส่วนจากข้างนอกเนี่ย มันท้าทายเหมือนกันแม้แต่กับแบรนด์ใหญ่ ๆ ก็ตาม
นั่นสินะครับ น่าคิดจริง ๆ แล้วการดำเนินการของ Anker ครั้งนี้ เขาทำยังไงบ้างครับ
ครั้งนี้เป็นการเรียกคืนโดยสมัครใจทั่วโลกเลยค่ะ หรือที่เรียกว่า voluntary global recall
อ๋อ คือเขาเริ่มเองเลยไม่ได้โดนสั่ง
ใช่ค่ะ Anker เริ่มกระบวนการเอง แต่ก็ได้แจ้งหน่วยงานที่กำกับดูแลทั่วโลกแล้วนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามกฎของแต่ละที่
แล้วสำหรับคนที่เอ่อเช็คแล้วพบว่ามีรุ่นที่เข้าข่ายพอดีแหละครับ Anker เขามีข้อเสนออะไรให้เราบ้าง
อันนี้ข้อมูลสำหรับในสหรัฐก่อนนะคะ คือ Anker เสนอว่าจะเปลี่ยนสินค้าเป็นตัวใหม่ให้เลย
เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรี
ค่ะ หรือถ้าไม่เอาตัวใหม่ ก็เลือกเป็นบัตรของขวัญแทนได้ เอาไว้ซื้อของบนเว็บ Anker นะคะ
อ๋อ ก็ดีนะครับ
แต่ว่าต้องไปยื่นเรื่องผ่านฟอร์มในเว็บไซต์เขานะคะ ต้องใช้พวกหมายเลข serial หรือไม่ก็หลักฐานการซื้อแนบไปด้วย
ครับครับ ใครมีก็ลองเข้าไปดูในเว็บ Anker ได้เลย
ทีนี้ถ้าเรามองย้อนไปนิดนึงตอนเรียกคืนรุ่น เอ หนึ่งสองหกสาม รอบก่อนนู้นนะคะ
ครับ รอบที่แล้ว
ค่ะ รอบนั้นเนี่ยครอบคลุมของที่ซื้อตั้งแต่กลางปี สองพันสิบหก ยาวมาถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ปรากฏว่ามีรายงานเคสที่แบบว่าเกิดไฟไหม้หรือระเบิดในอเมริกาที่เดียวนะคะ ถึง สิบเก้า ครั้ง
โห สิบเก้า ครั้งเลยเหรอครับ ไม่น้อยเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้ก็แบบว่าทำให้เห็นว่าปัญหานี้มันก็ซีเรียสอยู่เหมือนกัน
แสดงว่าปัญหาแบตจากเจ้านี้นี่มันสะสมมาระยะหนึ่งแล้วจริง ๆ แล้วรอบนี้แหละครับ การเรียกคืน ห้า รุ่นใหม่ มีอะไรต่างจากรอบก่อนไหมครับ
จุดหนึ่งที่น่าสังเกตคือ รอบนี้ Anker ไม่ได้บอกช่วงเวลาซื้อที่เจาะจงนะคะสำหรับ ห้า รุ่นใหม่นี้
อ้าว ไม่ได้บอกเหรอครับ
ค่ะ ไม่ได้บอกเลย แล้วบางรุ่นนี่เหมือนเพิ่งวางขายได้ไม่นานเอง ก็ประกาศเรียกคืนแล้ว
อืม อาจจะตรวจเจอเร็วขึ้น หรือว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าตรวจเจอเร็วขึ้น หรือปัญหาอาจจะอยู่ในล็อตการผลิตที่ใหม่กว่าล็อตก่อนๆ
ครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ Anker เขาเน้นย้ำมาก ๆ แล้วเราก็ควรฟังคือ ถ้าใครมี power bank รุ่นที่เข้าข่าย ห้า รุ่นนี้นะครับ เอ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เอ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เอ หนึ่ง หก ห้า สอง เอ หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เอ หนึ่ง หก แปด เก้า ให้หยุดใช้งานทันทีนะครับ หยุดเลย เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ หยุดใช้ทันที แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย คือเรื่องการทิ้งค่ะ
การทิ้ง
ค่ะ การกำจัดทิ้งอันนี้ต้องขอย้ำเลยนะคะว่า ห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามทิ้ง power bank พวกนี้ลงถังขยะทั่วไป
อ๋อ ห้ามทิ้งถังขยะธรรมดา
ค่ะ หรือทิ้งในถังรีไซเคิลหรือตามกล่องรับแบตเตอรี่เก่าตามร้านค้าต่างๆ ก็ห้ามนะคะ
เอาแล้วจะให้ทิ้งที่ไหนล่ะครับทีนี้
ต้องนำไปทิ้งณสถานที่ที่เขารับกำจัดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโดยเฉพาะเท่านั้นค่ะ
ทำไมต้องแย่ขนาดนั้นเลยครับ มันอันตรายกว่าแบตทั่วไปหรอ
ใช่เลยค่ะ เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ย ถึงเราจะรู้สึกว่ามันหมดแล้ว ชาร์จไม่เข้าแล้ว แต่จริง ๆ มันอาจจะยังมีประจุไฟหลงเหลืออยู่ข้างใน ทีนี้ถ้ามันไปโดนกระแทก เสียหาย หรือเกิดลัดวงจรขึ้นมาตอนอยู่ในกองขยะ หรือตอนขนย้ายไปรีไซเคิลรวมๆกันนะคะ
ครับ
มันจุดไฟติดได้ง่ายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าไปอยู่รวมกับพวกกระดาษหรือพลาสติกอื่น ๆ ในกองขยะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันตรายกว่าที่คิดแฮะ
ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องจัดการทิ้งเป็นพิเศษมาก ๆ
ครับ ชัดเจนเลยครับ เป็นเรื่องความปลอดภัยที่มองข้ามไม่ได้จริง ๆ สรุปสั้น ๆ อีกทีนะครับทุกคนลองเช็ค power bank Anker ที่มีอยู่รุ่น เอ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เอ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เอ หนึ่ง หก ห้า สอง เอ หนึ่ง หก แปด หนึ่ง และ เอ หนึ่ง หก แปด เก้า ถ้าตรงรุ่นปุ๊บหยุดใช้ทันทีเลยนะครับ แล้วตอนทิ้งห้ามทิ้งมั่วเด็ดขาด ต้องหาจุดที่เขารับทิ้งแบตลิเธียมไอออนโดยเฉพาะเท่านั้น
ค่ะ เรื่องนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเราดีๆ เลยนะคะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย ถึงมันจะสะดวกสบายมากๆ แต่มันก็อาจจะมีความเสี่ยงแฝงอยู่ได้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะพวกแบตพลังงานสูงๆ อย่างลิเธียมไอออนเนี่ย เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจกันมากๆเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
จริงครับ
สุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะว่า ในยุคที่เราแบบว่าพึ่งพาอุปกรณ์พกพา แหล่งพลังงานสำรองพวกนี้มากขึ้นทุกวันทุกวันเลยเนี่ย เหตุการณ์เรียกคืนซ้ำๆแบบเนี้ยมันจะทำให้มุมมองของเราเกี่ยวกับความปลอดภัยของของที่เราพกติดตัวเนี่ย เปลี่ยนไปไหม หรือมันจะส่งผลต่อความไว้ใจที่เรามีต่อแบรนด์ต่างๆ หรือกระบวนการผลิตของเขาในระยะยาวยังไงบ้างคะ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ